YimYamFamily
สวัสดีค่ะ วันนี้นะแม่ปุ๋ยพาหนูยิ้มหนูแย้มมาเที่ยวที่นี่ไง Jungle de cafe นะคะ มาเข้าอันดับแรกมาตรงนี้เลยดูสิ มี น่าจะเป็นวัวค่ะ ควายเหรอ <laughs> เป็นควายค่ะเออใช่ใช่เขาเป็นสีดำเนาะ โอเคไป นี่พอเข้ามานะ ก็จะมีนี่ทางเดินอย่างนี้นะคะ เหมือนลอด เหมือนสะพานค่ะ นี่พอ เข้ามาในร้านนะคะอุ้ยยิ้มแย้มพี่กำลังทำนาอยู่เลยพ่อบอม พี่เขากำลังลากตรงนั้น เพื่อเกลี่ยดินให้มันเรียบนะคะ ไปเร็วเราไปหาที่นั่งกันก่อน โหเจ๋งมากเลยอะดูดิถ้าเรานั่งข้างบนอะข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ นี่เรากำลังจะเดินสะพานผ่านน้ำเขียวๆแล้วเจอน้ำตกเล็กๆตรงนี้ด้วย โอ้เจอน้ำตกหนูยิ้มหนูแย้มพ่อบอมยิ้มหน่อยค่ะพ่อบอมยิ้มหน่อยหนูยิ้มยิ้มหน่อยค่ะถ่ายรูปหน่อย1 2 3อ่ะ1 2 3ตรงนี้นะคะสะพานไปอีกละ ข้ามสะพานไปอีกจะเจอตรงนู้นเป็นลำธารเล็กๆแล้วก็น้ำตกข้างหลัง หนูยิ้มหนูแย้มจะมาดูพี่เขา ทำแบบเตรียมแปลงนานะคะ โอ้ ตอนนี้เดินผ่านตรงนี้นะ นี่ไงนี่ไงเห็นไหม ไปเร็วไปเลยไปเลย นี่ไงนี่ไงที่พี่นี่ทำนี่ไง เป็นท่อค่ะ ทำให้ทุ่งนามันเรียบเห็นไหม นี่ไงยิ้มแย้ม เรียบไหม เรียบ เรียบเนียนเลย <laughs> เขาจะเตรียมแปลงไว้เพื่อที่จะหว่านข้าวนะคะวันอังคารเลย ไปเราไปขึ้นสะพานกันเถอะป่ะ อาจจะอยู่ตรงไหนถ่ายรูปยิ้มนะ1 2 3เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะพาไปดูนะคะ แล้วขึ้นมาปุ๊บ ใช่มันเป็นทางตันค่ะ โอ้มีฝายกั้นน้ำด้วยนะเขาเรียกเป็นฝายกั้นน้ำชะลอน้ำ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นเหมือน ที่ให้นั่งทานค่ะที่เรามาเมื่อกี้ไงครั้งแรกไงปะ เดินค่ะโหยิ้มแย้มต้นไม้นี่สวยมากเลยอ่ะ เนาะ ไปแล้วไปหาพ่อบอมกันเถอะโอเคขึ้นไปเลยหนูยิ้มหนูแย้มอยากจะขึ้นเดินข้างบนนะคะ โหสูงมากเลยดูสิ สูงมากเลยค่ะ เอาเดินต่อค่ะเดิน โอ้ยนี่ไง ข้าวทุ่งนาไม่มีน้ำเลยอ่ะข้าวแห้งหมดเลย อ่ะเดินต่อ ไปเดิน เดินยิ้มแย้มพ่อบอมอยู่ข้างล่างนะไงพ่อบอม พ่อบอม พ่อบอมอยู่ข้างล่างนะคะ <laughs> เอาเดิน เดินค่ะเดิน เดินเลยค่ะ โหตรงนี้วิวสวยมากเลยค่ะ เป็นทุ่งนาข้างล่างเป็นแม่น้ำนะคะแล้วก็เป็นที่นั่ง หนูยิ้มหนูแย้มก็เดิน ต้องระวังนิดนึงนะคะเห็นไหมเพราะมันมีช่องค่ะเท้าเราอาจจะตกลงไปก็ได้ หลุดลงไป เดินเลยค่ะ นี่แม่ปุ๋ยกำลังเดินเห็นไหมคะ <laughs> หนูแย้มเขย่า หนูแย้มเขย่าแย้มอย่าเขย่าแย้มอย่าเขย่า แย้มอย่าเขย่าแย้มแย้มไปแล้ว โอ้เราเดินผ่านน้ำนะตอนนี้ เราเดินผ่านน้ำค่ะ ค่อยๆนะ นี่บรรยากาศนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ มุมสูงไปอีกนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศ กว้างๆเดินลงเลยค่ะ เดินลงไป เดี๋ยวก็จะไปหาพ่อบอมที่โต๊ะเพื่อสั่งกับข้าวนะคะ ตอนนี้เราสั่งเครื่องดื่มมาแล้วสั่งข้าวมาแล้วนะคะหนูยิ้มหนูแย้มก็มานั่งตรงตาข่ายค่ะดูบรรยากาศซะก่อนบรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ดูชอบ
เอ้า หนูยิ้มก็นั่งตรงนู้นนะคะกินขนมมีที่วางแก้วน้ำมีอะไรด้วยโอ้โหชิลมาก
โอ้โห อีกคนนึงสั่งอีกคนนึงเสิร์ฟ
ดูดน้ำเหรอคะอร่อยไหมคะ แล้วหนูยิ้มกินอะไรอ่ะโอ้ยใครชอบเหมือนหนูยิ้มบ้าง ใครชอบเหมือนหนูยิ้มบ้าง เด็กๆคนอื่นก็น่าจะชอบเพราะหนูยิ้มหนูแย้มเวลาเจอที่ไหนข้าวเกรียบหลอดเงี้ย ข้าวเกรียบหลอดแม่ปุ๋ยตอนเด็กแม่ปุ๋ยเขาทำอย่างนี้นะ เวลาจะกินนะ คุณต้องเอามือมาใส่อย่างนี้ก่อน แล้วถึงจะกินได้ ดิดดิดดิดอุ้ย <laughs> ข้าววันนี้นะคะที่แม่ปุ๋ยสั่งมีกะเพราหมูสับของพ่อบอมค่ะให้พ่อบอมชิมก่อน ของแม่ปุ๋ยกะเพราไก่ค่ะ และของยิ้มแย้มหายไปนิดนึง <laughs> ข้าวไข่เจียวหมูสับแล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายอีกนะคะอาหารรอไม่นานประมาณ10 นาทีเครื่องดื่มก็ได้เลยถ้าไม่ติดโควิดนี่คนน่าจะเยอะกว่านี้ แม่ปุ๋ยกับหนูยิ้มหนูแย้มนะพาชมบรรยากาศมีอะไรยังไงบ้างสำหรับ Jungle de Cafe นะคะนี่เลยค่ะถ้าใครอยากมาก็ไป search หาข้อมูลได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะจะขึ้น Facebook ให้ละกันนะคะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้นะพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะหนูยิ้มหนูแย้ม บ๊ายบายค่ะ